โอเค ถ้าเราต้องการเขียนว่า x มากกว่า2นะครับ x มากกว่า2ต้องเขียนแบบนี้ x มากกว่า2คือสิ่งที่ต้องการจะบอกนะครับก็คือความสิ่งที่นิยมนิยมเขานิยมเขียนตัวแปรไว้ฝั่งซ้ายนะตัวแปรไว้ฝั่งซ้ายอันนี้จะอ่านว่า x มากกว่า2อ่านว่า x มากกว่า2ถามว่าบางคนเขียนอีกแบบนึง ได้ไหม เขียนว่า2แล้วก็อย่างนี้ คำตอบคือได้นะครับได้มันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าเป็นแบบที่เขียนไอ้ตัวหลังเนี่ย มันจะอ่านว่า2น้อยกว่า x นะ โอเคไหม มันจะอ่านว่า2น้อยกว่า x ก็คืออ่านจากซ้ายไปขวานะครับมันจะได้ชัดเจนว่าเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แต่ไอ้2น้อยกว่า x กับ x มากกว่า2อ่ะความหมายมันก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่ให้เราเขียน อันที่ นิยมนะนิยม ตามหลักสากล โอเคประมาณนี้ ทำไมเขียนไม่เป็นระเบียบเลยแป๊บนึงนะ โอเคเนาะอันนี้คือสิ่งที่จะบอกนะครับเวลาดูเวลาเห็นก็จะได้อ่านทำความเข้าใจได้เร็วนะครับเขียนตัวแปรไว้ฝั่งซ้าย ทีนี้ เมื่อวานนี้เรียนเรื่อง ช่วงเนาะก็มีช่วงเปิด ช่วงปิดช่วงครึ่งเปิดปิดแล้วก็ช่วงประเภทที่มันชี้ต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่า infinity เนาะ infinity สัญลักษณ์จะคล้ายๆเลข8นอนอยู่เนาะ ไปทางขวาก็เป็น infinity ไปทางซ้ายก็ลบ infinity จุดโปร่งจุดทึบเราก็ต้องดูให้ออกว่ามันใช้กับใครเมื่อไหร่นะ สำหรับไอ้ตรงไหนก็ตามที่มันเป็น infinity ถ้ามันเป็น infinity นะครับเราจะใช้จุด โปร่งอย่างเดียวเท่านั้นไม่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทึบเป็นทึบหรือเป็นโปร่งก็ช่างถ้าเจอ infinity เราจะใช้เป็น โปร่งนะครับ เป็นวงเล็บ เปิด ทีนี้ ลอกโจทย์ก่อนครับ อันนี้ให้ทำลงในสมุด มีช่วงมา3ช่วงมีช่วง A ช่วง B ช่วง C แล้วสั่งให้จงหา อันแรกก็ไม่ต้องพูดมากเนาะเรารู้จักอยู่แล้วอันแรกคือ A union B ใช่ไหมครับเรื่องเซต เขียนโจทย์ก่อนแล้วก็ ลอกแค่3ข้อแรกก่อนค่อยๆไป ระหว่างนี้อ่านโจทย์เนาะ A เป็นช่วงเปิด -3 ถึง3นะ B เป็นปิด2ถึงเปิด4ปิด -2 ถึงเปิด4 C เป็นปิด0ถึง ปิด6นะครับข้อที่1สั่งให้หา A union B เพื่อความชัวร์ในตอนเริ่มต้นเนี่ย ให้เราใช้เส้นจำนวน ให้เราวาดกราฟ เข้ามาช่วย โอเคนี่คือเส้นของเรา ทีนี้ข้อที่1มันสนใจ A กับ B ใช่ไหมก็หมายความว่าสนใจตัวเลข4ตัวเนี้ยที่ติ๊กไว้บนหัวเนี่ย -3 3 -2 แล้วก็4นะครับ ให้เอาเลขเหล่านี้มาเขียนบนเส้นจำนวนโดยเรียงจากน้อยไปหามาก -3 -2 3แล้วก็4อันนี้เวลาเราเขียนเส้นจำนวนตัวนี้เราไม่ต้องไปกังวลว่า จาก-2มาหา3เนี่ยมันต้องห่างกันมากกว่านี้ไม่ต้องนะครับเขียนห่างระยะห่างเท่าๆกันเลยเขียนอย่างนี้แหละ เนี่ยบางคนไปนั่งคิด-3กับ-2อยู่ติดกันถูกแล้ว แต่ไอ้2ตัวนี้ต้องเว้นห่างๆหน่อย ไม่ต้องนะครับไม่ต้องเว้นเท่าๆกันอย่างนี้ไปเลย ทีนี้ เราเอาช่วง A กับช่วง B เข้ามาเขียน ช่วง A คือ เปิด-3มาจนถึงเปิด3อันนี้คือ A ต่อไปช่วง B คือปิด-2มาจนถึง เปิด4ตรง-2เป็นปิดเนาะแล้วก็ทำให้มันเป็นจุดทึบซะ ช่วง B คืออย่างนี้ ทีนี้คำสั่งในข้อที่1ครับคำสั่งในข้อที่1คือ A union B union แปลว่ารวม เนาะถ้าตอนเราเรียนเซตน่ะเวลาเราแรงเงาอ่ะเราก็เอาทุกส่วนที่โดนแรงเงาเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเจอ union ให้เอาตั้งแต่หัว จรดท้ายเลยครับ เนี่ย เอาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ซ้ายสุดเนี่ยตรง A น่ะ <coughs> ไปจนถึงทางไกลสุดทางขวามือเลย แล้วก็เอามาตอบนะครับ คำตอบ A union B เริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นที่เปิด-3ไปจนถึงเปิด4 ได้นะ A ลบ B คือเปิดลบ3ไปจนถึงเปิด4พูดผิด A union B เปิดลบ3ไปจนถึงเปิด4ถ้างั้นข้อ2ก็เหมือนเดิมครับวาดเส้นจำนวนปึ๊บปึ๊บ แต่ข้อ2เนี่ยสนใจเกี่ยวกับ A กับ C A กับ C มันก็มี4ค่าเหมือนเดิมแหละ1 2 3 4เอาเลขมาเรียงน้อยสุดอยู่ทางซ้ายมือลบ3นี่นะ4ตัวที่ติ๊กถูกไว้ลบ3ถัดมาก็ต้องเป็น0 3แล้วก็6 A คือเปิดลบ3ถึง3 B คือปิด ทึบทึบ นี่คือ B แต่คำสั่งในข้อที่2คือ intersection นะครับ เราก็จำกันมาเนาะ sec แปลว่าซ้ำ sec ซ้ำ sec ซ้ำเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเอาเฉพาะส่วนที่กราฟทั้งสองส่วนเนี่ย ซ้ำกัน แป๊บหนึ่งรอเครื่องบินก่อน เอาเฉพาะส่วนที่กราฟทั้งสองเส้นเนี่ยซ้ำกันถ้าลองแรงเงาดูก็จะได้ตรงนี้ นี่ตรงที่มันซ้ำกันก็จะมีตรงนี้นะครับคือตรง เลข0กับตรงเลข3ทีนี้ มาดูตรงเลข0ก่อน ตรงเลข0เนี่ยใน B เนี่ย เป็นช่วงปิด ในเซต B เป็นช่วงปิดเราเห็นนะเพราะว่าเขาแรงเงาด้วยจุดทึบใช่ไหม ในช่วง A เป็นเส้นตรงที่ลากผ่านแปลว่าใน A เนี่ยก็มี0เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องได้ปิด0ต้องได้ปิด0ต่อไปดูตรง3บ้าง ตรง3ใน B เนี่ย มี3อยู่ด้วยแต่ใน A เป็นช่วงเปิดนะครับเพราะฉะนั้น ตรง3เนี่ยก็ต้องเป็นช่วงเปิด งงไหม เพราะมันซ้ำกันไม่ได้เพราะใน A ไม่มี มันก็มาเลยมาอยู่แค่เปิด3 ทีนี้ถ้าทำไปทำมาบางคนช่างสังเกตนะครับก็อาจจะไม่ต้องวาดกราฟใช้วิธีการสังเกตก็คือ union น่ะมันจะได้ จากค่าน้อยสุดวิ่งไปจนหาค่ามากสุด เป็นเปิดหรือเป็นปิดก็ค่อยคิดกันอีกทีหนึ่ง ส่วน intersect มันก็จะต้องมองตรงที่มันซ้ำกันใช่ไหม เปิดจะปิดก็อีกทีหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปดูข้อที่3ครับ b ลบ c 1 2 3 4เอาค่า b กับค่า c มาเขียนเรียงบนเส้นจำนวน b ลบ c เริ่มต้นที่ -2 ต่อไปเป็น0 4 6 b คือปิด -2 ถึง เปิด4 c เป็นปิด0ถึงปิด6เขียนกำกับด้วยใครเป็น b ใครเป็น c b ลบ c ในเรื่องเซตเนาะที่เราพูดกัน แปลว่าอยู่ใน b แต่ไม่อยู่ใน c เพราะฉะนั้นช่วงของคำตอบที่ได้ในข้อนี้ คือช่วงที่แรงเงาตรงนี้ อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน C ดูที่แรงเงาสีเขียวมองทางซ้ายสุด ซ้ายสุดคือเลข-2นะครับ-2แล้วก็เป็นช่วงปิดด้วย ขวาสุดที่แรงเงาสีเขียวนะเป็นเลข0ทีนี้เปิดไมค์ตอบหน่อยพวกเราว่าตรงเลข0เนี่ยเปิดหรือปิด ฮัลโหล มันสะดุดอะไรนะครับ
เปิด เปิดหรือเปล่าคะหรือปิดเปิดปิด
เอาตอบสองอย่างเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งเปิดทั้งปิดไปเลย
มันก็ถูกกันสิ
เออปิดเลยค่ะ
เอาเปิดหรือปิด
เอาปิด
ปิด หรือเปิด <laughs> โอเคมา
อ๋อ
เฉลยยังไม่เคยเจอเนาะ เรามาอ่านความหมายก่อน อยู่ใน B
ไม่อยู่ในเอไม่
แต่ไม่อยู่ใน C ทีนี้ดูตรงเลข0เลข0มันอยู่ใน B ไหม อยู่เนาะอยู่ผ่านเงื่อนไขแรกแล้ว
อยู่
แต่มันห้ามอยู่ใน C นะซึ่งมันอยู่ใน C ไหม
อยู่
อยู่เพราะฉะนั้น0ใช้ไม่ได้พอคำว่าใช้ไม่ได้ก็เลยต้องเป็นช่วงเปิดนะครับ อันนี้คือวิธีการคิด คือยังไงมันก็ต้องเป็นเลข0แน่นอนแหละแต่ว่ามันจะเปิดหรือปิดอันนี้คือที่เราต้องคิด
ค่ะ
ต่อไป ล็อกโจทย์ข้อ456ครับ456อันนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ต่อไปข้อ4นะครับข้อ4 c ลบด้วย a 1 2 3 4 4ตัว น้อยสุดคือลบ3 0 3 6คงไม่มีใครงงนะว่าไอ้เลขข้างล่างมาจากไหนนะครับเลขข้างล่างมาจากก็ดูว่ามันเป็นตัวอะไร แล้วก็ไปดูโจทย์ เขียนเรียงจากน้อยไปมาก เท่านั้นนะครับคือเลขข้างล่าง ต่อไปเขียน c ก่อนแล้วกัน c เป็นตัวตั้ง c คือปิด0ถึงปิด6 a คือเปิดลบ3ถึง3อันนี้ c เป็นตัวตั้งนะครับแปลว่า อยู่ใน c แต่ไม่อยู่ใน a ก็จะได้ช่วงตรงนี้ ตรงเนี้ยอยู่ใน c แต่ไม่อยู่ใน a เพราะฉะนั้นตัวเลขมันชัดแล้วว่าต้องเป็นเลข3กับเลข6โอเคมา ลองพิจารณาดูดีๆตรงเลข3ครับเลข3เป็นช่วงปิดหรือช่วงเปิดในข้อนี้ คำตอบของเรา
เปิด
เปิด มีใครตอบปิดไหม มาดูนะครับดูที่ C เนาะดูที่ตัวตั้ง เลข3อยู่ใน C ไหม
อยู่
อยู่แล้วเลข3อยู่ใน A ไหม
อยู่
เป็นจุดโปร่ง
ไม่อยู่
เลข3อยู่ใน C เพราะมันมีเส้นลากโดนทับผ่านใช่ไหมแต่ไม่อยู่ใน A เพราะว่าตรง A มันดันเป็นจุดโปร่งเพราะฉะนั้นเลข3ใช้ได้คือมันอยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน A เพราะฉะนั้นต้องเป็นช่วง ปิดนะครับ ตอบผิดไม่เป็นไรเพราะเรายังไม่เคยเรียนเนาะครูก็ตอบผิดก็จะได้จำได้
ค่ะ
แต่ช่วงแต่ตรงเลข6นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยใช่ไหม เลข6นี้เป็นปิดแน่นอน โอเคต่อไป เดี๋ยวขอ copy โจทย์ลงมาก่อน รู้สึกว่า โจทย์จะหลุดไป
พ่อสอนอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะ
Yes.
ว่าแล้วเสียงนก
<laughs> ทำไมมัน copy ยากหรือว่าเรา อ้าว แป๊บนึงนะครับ โอเคมองเห็นโจทย์แล้ว ข้อที่5ครับข้อที่5ข้อที่5คือ B complement แปลว่าข้อที่5สนใจแค่เซต B ตัวเดียว แล้วก็วาดเส้นจำนวนไปเลย แล้วก็มีแค่2ค่าเพราะว่าเซต B มีแค่ -2 กับเปิด4ปิด -2 มาจนถึงเปิด4อันนี้คือ B ครับ complement แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่อยู่ในบี
ไม่อยู่ใน B ไม่ใช่ B ไม่เอา B เนาะอันนี้คือคำว่า complement เพราะฉะนั้น ตรงไหนที่ไม่ใช่ B เอาให้หมดเลยครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็ว่างอยู่
Infinity หรือเปล่าคะ
มันจะมี infinity เข้ามาด้วยแต่ว่าต้องตอบหัวท้ายให้ได้
อืม
มันจะมี2ช่วงใช่ไหมเนี่ย ช่วงฝั่งซ้าย กับช่วงฝั่ง ขวา เราตอบฝั่งซ้ายก่อน
ค่ะ
เวลาเขียน
ตอบว่า
ก็ต้องมาจากทางน้อย มาจาก ทางน้อยฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือติดลบ infinity นะครับ
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ติดลบ infinity มาจนถึงเลข -2เนี่ย -2ทีนี้ มีคำถามอีกแล้ว ไม่เอา b นะไม่เอา b -2เนี่ยต้องเป็นช่วงเปิดหรือช่วงปิด คำตอบของเรา
ช่วงปิด
เปิดไหม
เปิดเพราะใน B มี-2ไหม
มีค่ะ
มีมันเป็นจุดทึบใช่ไหมแต่เราไม่เอาเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องเป็นช่วงเปิด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราตอบฝั่งซ้ายแล้วเราต้องตอบฝั่งขวาด้วยครับ เชื่อมด้วยสัญลักษณ์ union เพราะมันเป็น2ก้อนน่ะคำตอบข้อนี้มันเป็น2ก้อน ก้อนทางขวา เลขที่น้อยที่สุดคือเลข4เลข4อยู่ใน B ไหม
อยู่ค่ะ
เลข4เลข4ดูตรงจุดที่วงกลมไว้เนี่ยเป็นจุดโป่ง แปลว่าเลข4ไม่อยู่ใน B เนาะ ตอนนี้เราเป็น B complement น่ะเราเลยเอามาใช้ได้ โอเคเริ่มงงแล้วบางทีครูพูดอธิบายเน้นเกินไป เลข4มันไม่อยู่ใน B เราเลยเอามาใช้ได้เลยเป็นจุดทึบนะครับ ต่อไป ข้อ6ขี้เกียจวาดกราฟแล้ว มาคิดในใจเลยดีกว่า ข้อ6สัญลักษณ์คือ union สัญลักษณ์คือ union แปลว่าเอาหมดเลย ถ้าเอาไปวาดวงกราฟแล้วเอาหมดเลยจากซ้ายไปขวา เราก็มาดูว่ามันต่อเนื่องกันไหมนะครับเพราะฉะนั้นเลข เหล่านี้ ตัวไหนที่น้อยที่สุดระหว่าง -3 -2 กับ0
-3
-3 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทางซ้ายมือสุดจะต้องเป็น -3 ซึ่งเป็นช่วงเปิด อันนี้มันเป็นยูเนียนเนาะเลยคิดแบบนี้วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงขวามือสุดคือเลขอะไรครับ
ศูนย์
ตะเลิดศูนย์ไปอีกใน A B C เนี่ยเลขที่มากที่สุดคือเลขอะไร
หกหก
ใช่ไปจนถึงปิด6ได้เนาะมันพอคิดในใจได้ -3ไปจนถึงปิด6ต่อไปข้อที่7ครับข้อที่7ข้อที่7โอ้ถ้าคิดในใจอาจจะพลาดเอาวาดซะ วาดซะยาว ข้อที่6มี3เซตเลย A B C เพราะฉะนั้นมี6ขีดครับ1 2 3 4 5 6น้อยสุดคือ -3 -2 0 3 4 6โอเค แล้วก็วาด A A คือเปิดลบ3ถึง3 B คือ ปิดลบ2ถึงเปิด4 C คือปิด0ถึงปิด6ลองวาดดู คำสั่งในข้อที่7คือ intersect ครับ intersect แปลว่าซ้ำ เราก็มามองดูในกราฟของเราตรงที่ทั้ง3เส้นมันซ้ำกันต้องทั้ง3เส้นนะ ทั้ง3เส้นก็มีตรงนี้ครับอ้าวผิด นี่ แรงเงาเพิ่มก็ได้ มีตรงเนี้ยที่ทั้ง3เส้นนี้มันทับกัน ก็คือเริ่มต้นที่0แล้วไปจบที่3ชี้ให้เห็นเลยนะเนี่ยอันนี้ชี้ให้เห็นเลย เห็นลูกศรที่ชี้ตรงจุดทึบนั้นไหม หมายความว่าใน C มี0ไหมครับ ในเซต C
มี
มีเนาะมีเพราะมันเป็นจุดทึบส่วนใน
มีค่ะ
A กับ B ก็มี0ด้วยเหมือนกันเพราะมันมีเส้นลากผ่าน เพราะฉะนั้น0จึงต้องเป็นช่วงปิด ทีนี้มาฝั่ง3 x 3ใน C โอเคใน B โอเคแต่ใน A มี3ไหม
ไม่มี
ไม่มีมันไปซ้ำกับเขาไม่ได้ ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องเป็นเปิด มันมี2เรื่องนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องเซตกับเรื่องช่วง บางทีเราอาจจะเข้าใจเรื่องช่วงแต่ว่าไม่แม่นเรื่องเซตหรือเข้าใจเรื่องเซตแต่เรื่องนี้งงก็ได้
พ่อขา
ครับ
คือถ้าตัวไหนที่มันอยู่ในช่วงเปิดคือมันจะไม่ได้อยู่ในตัวนั้นใช่ไหมคะคือแบบว่า อย่างสามมันอยู่ในช่วงเปิดของ A นะคะก็คือมันไม่ได้อยู่ใน A ถูกไหมคะ
ใช่ A ใน A มันจะไม่มี3
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ต่อไป2ข้อสุดท้าย เราจะได้ไปทำงานอันน้อยนิด
อันน้อยนิด
<laughs>
ย้ำว่าน้อยนิด
น้อยนิดจริง
เห็นไหมเพื่อนยืนยันอ่ะมา คณิตศาสตร์นะครับถ้ามีในวงเล็บก็แค่ทำในวงเล็บก่อนแค่นั้นแหละ แล้วมันจะง่าย ขอคิดในใจแล้วกันข้อ8เขียน A ทด A ก่อน A คือ-3ถึง3ซ้ำกับ B คือ เขียนเล็กไปไหม แต่ไม่เป็นไรเราฟังแล้วเราก็ได้ยินเนาะ A คือ-3ถึง3ซ้ำกับปิด-2ถึงเปิด4โอเคทำแนวเล็บก่อนครับ แล้วค่อยเป็น union กับ C ซึ่ง C คือ ปิด0ถึง ปิด6ตรงที่เว้นเอาไว้เนี่ยคือผลของการกระทำในวงเล็บของเรา เวลามันซ้ำกันน่ะ มันก็ต้องดูที่ค่าที่น้อยกว่าเป็นหลักหมายความว่า มันต้องซ้ำกันที่-2ครับ ใน B มี-2พวกเราดูดีๆนะใน A คือตั้งแต่ ไม่ใช่ตั้งแต่คือระหว่าง-3ถึง3ใน A มี-2อยู่ด้วยไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
มีโอเคถ้าตอบว่ามีถูกแล้ว เพราะฉะนั้นเปิดหรือปิด
ปิด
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 ปิด intersect ซ้ำมีเหมือนกันทั้งคู่ก็เลยปิด มาจนถึงทางขวา ทางขวาดูเลขที่น้อยกว่าครับมันถึงจะไปซ้ำกับเขาได้ ก็คือเลข3พวกเราว่าเปิดหรือปิดเลข3เนี่ย ตอนที่เป็นคำตอบอะ
เปิด
เปิด มันเปิดตั้งแต่มันเป็นเปิดตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ คือนี้คิดในใจนะถ้าใครรู้สึกว่าคิดในใจไม่ได้ก็ไปวาดแผนภาพ ไม่ต้องกังวล ต่อไป เมื่อกี้ intersect ผ่านไปแล้ว
ซึ่ง
union ต่อไปเป็น union ครับถ้า intersect เนี่ยเอาเฉพาะส่วนที่ซ้ำกันมันอาจจะดูยากนิดนึงแต่ถ้า union เนี่ยเอาจากหัวมาจนถึงท้ายเลย หัวก็คือฝั่งซ้ายน่ะเลขที่น้อยที่สุดก็คือ ช่วง ปิด-2ครับ วิ่งยาวไปจนถึงไหน
สี่
ถึง6เลยเนาะ
หก
นี่คือคำตอบของข้อ8มาสุดท้ายแล้วเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ย10 25 นาที ข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายทำในวงเล็บก่อน คือ b เป็นช่วงปิด -2 ถึง 4 intersect กับ c ปิด 0 ถึง 6 ผลลัพธ์ที่ได้ จะเอามา union กับ A ซึ่ง A รอเอา A มารอก่อน A มี-3 ถึง 3 union กับ อะไรยังไม่รู้ พร้อมนะเราเขียนโพยไว้บนหัวแล้วต่อไปเราจะมาคิด มองฝั่งซ้ายก่อนครับมองฝั่งซ้าย